ดูดวงจีน 12 นักษัตรปี 2565 ปีมะเมีย คำทำนายดวงชะตาตลอดปี 2565 ตามนักษัตรพร้อมวิธีเสริมดวงสำหรับคนเกิดปีมะเมีย เดือนมกราคม การงานจะประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ดี มีโชคมีลาภแต่อาจจะมีปัญหาที่ต้องแก้ไขหรือร้อนใจอยู่บ่อยๆทำให้เกิดความท้อแท้เบื่อหน่าย คิดอยากจะออกจากงานหากคุณอดทนให้ผ่านพ้นไปได้ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จ มีผลงานที่ดีและมีความงอกงามไพบูลย์ การเงินในช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีคุณจะมีโชคมีลาภแบบฟลุกๆได้เงินจากผู้ใหญ่ มีคนเมตตาเอ็นดูช่วยเหลือส่งเสริมให้คุณมีผลประโยชน์รายได้ หรือมีช่องทางที่ดีเกี่ยวกับการเงิน ส่วนการลงทุนก็จะประสบความสำเร็จดี แต่ไม่ควรทำอะไรที่ใหญ่เกินตัว เพราะจะทำให้เสียหายได้ หรือหากทำอะไรมากเกินไปก็จะทำให้ดูแลได้ไม่ทั่วถึง ความรักในช่วงนี้มีโอกาสที่ดีจะได้บุตรหลานหรือสมาชิกใหม่เพิ่มในครอบครัว หรือเด็กๆจะให้โชคให้ลาภ คนโสดคนมีโอกาสสมหวังได้พบเจอคนที่ดีที่ถูกใจเป็นคนขยันขันแข็ง เอาการเอางาน รูปร่างหน้าตาดีฐานะดี สุขภาพในช่วงนี้ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ เส้นเอ็นหรือกระดูกรวมถึงการทำงานหนักมากเกินไป พักผ่อนน้อยความเคร่งเครียดต่างๆอาจทำให้เกิดปัญหาได้ วิธีแก้ดวงหรือเสริมดวงคือบริจาคหนังสือสวดมนต์หนังสือธรรมะบริจาคอุปกรณ์ทำความสะอาดสุขภัณฑ์ เช่น น้ำยาล้างห้องน้ำน้ำยาขัดพื้นรองเท้าพรมเช็ดเท้าทำบุญกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์ปล่อยนกปล่อยปลา เดือนกุมภาพันธ์ การงานจะประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ดี ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่ แม้จะมีปัญหามีความอึดอัดขัดข้องขัดเคืองใจอยู่บ้าง แต่คุณจะสามารถเอาชนะและผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ข้อแนะนำคือไม่ควรทำอะไรมากเกินไป หรือจับงานหลายชิ้น เพราะจะทำให้เกิดความผิดพลาดดูแลไม่ทั่วถึง หรือหากทำงานหนักมากเกินไปพักผ่อนน้อยจะทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพได้ การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีคุณจะมีโชคมีลาภ โดยเฉพาะเพื่อนฝูงสังคมจะช่วยชี้ช่องทางของผลประโยชน์รายได้ให้ หรือให้โชคกับคุณในเดือนนี้ หากมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินคุณจะมีทางออกที่ดีจะได้รับการแก้ไขหรือได้รับการช่วยเหลือการลงทุนต่างๆ ก็จะประสบความสำเร็จดีโดยเฉพาะการเล่นหุ้นจะทำให้มีกำไรดี โดยเฉพาะหุ้นที่เกี่ยวกับการสื่อสาร ความรักในช่วงนี้อาจจะมีปัญหามีความขัดแย้งอยู่บ้าง แต่มีเกณฑ์ที่จะปรับความเข้าใจกันได้ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นโดยมากมักเกี่ยวกับรายจ่าย เกี่ยวกับการเงินคนโสดความรักมีโอกาสสมหวัง ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากเพศตรงข้ามดีหรือจะได้คู่ที่ขยันขันแข็งเอาการเอางาน สุขภาพในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดโรคกระเพาะแต่เป็นปัญหาที่ไม่ใหญ่โต สุขภาพโดยรวมยังคงแข็งแรงดีอยู่วิธีแก้ดวงหรือเสริมดวงคือบริจาคค่าน้ำค่าไฟทำบุญกับแม่ชีหรือนักบวชนักปฏิบัติธรรม เติมน้ำมันตะเกียงทำบุญโลงศพผ้าขาวห่อศพบริจาคอาหารหรือของกินของใช้ให้กับมูลนิธิเกี่ยวกับเด็ก หรือสตรีและไปสักการะบูชาพระแก้วมรกตเพื่อความเป็นสิริมงคล เดือนมีนาคม การงานจะประสบความสำเร็จได้รับความก้าวหน้าแต่คุณจะมีความเบื่อหน่ายท้อแท้คิดอยากจะออกจากงาน ในช่วงนี้ให้ระวังปัญหาความท้อแท้เบื่อหน่ายเหมือนคนหมดไฟหรืออาจมีเหตุต้องเดินทางไกล หรือมีภาวะของการใช้จ่ายมากในช่วงนี้ให้ระวังการงานจะผิดพลาดแต่อุปสรรคต่างๆ จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีด้วยความวิริยะมานะอดทนของคุณ การเงินในช่วงนี้มีโอกาสที่ดีจะได้โชคได้ลาภจากผู้ใหญ่เจ้านายหรือการสวดมนต์ไหว้พระถือศีล ปฏิบัติธรรมของคุณจะทำให้เกิดสิ่งที่ดีๆขึ้นการลงทุนการทำธุรกิจจะประสบความสำเร็จดีมีกำไรงอกงาม มีโชคมีลาภเข้ามาการเงินของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นหากมีปัญหาเกี่ยวกับการเงิน ก็จะมีทางออกมีคนช่วยเหลือ ความรักในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเกิดความขัดแย้งมีความไม่เข้าใจเสียทรัพย์ปัญหาเก่าๆเรื่องเดิมๆจะทำให้คุณทะเลาะเบาะแว้งกันภายในครอบครัวได้คนโสดความรักของคุณยังไม่ดีหรือคนรักเก่าจะกลับมา หรืออาจได้พบเจอกับคนที่เป็นม่ายมีลูกติด สุขภาพในช่วงนี้ให้ระวังความเครียดความกดดันจะทำให้เป็นภาวะซึมเศร้าหรืออาจเป็นโรคกระเพาะ โรคปวดหลังปวดกระดูกออฟฟิศซินโดรมวิธีแก้ดวงหรือเสริมดวงคือบริจาคหนังสือสวดมนต์หนังสือธรรมะสร้างพระหล่อพระ ทำบุญกองทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนผู้ยากไร้ช่วยเหลือคนป่วยคนพิการคนยากไร้อนาถาต่างๆเดือนเมษายนการงานอาจจะมีปัญหาหรือเกิดเรื่องยุ่งยากวุ่นวายเสียหายมีศัตรูคู่แข่งบริวารสังคมคนรอบข้าง อาจจะทำให้เกิดเรื่องเดือดร้อนใจมีความอึดอัดคับแค้นใจเกี่ยวกับหน้าที่การงานในช่วงนี้ ไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขหรือสิ่งเสพติดเพราะจะทำให้มีความผิดถูกจับได้และเป็นคดีความ การเงิน ในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเก็บเงินไม่อยู่มีเรื่องหมดเปลืองระวังเพศตรงข้าม หรือผู้ใหญ่คนในบ้านเจ็บป่วยมีเหตุจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินมากถือเป็นช่วงที่กระเป๋าฉีก ขาดสภาพคล่องทางการเงินความรักจะได้รับการดูแลและความอบอุ่นจากคู่ครองคนรักความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหากมีปัญหาจะสามารถปรับความเข้าใจกันได้คนโสดความรักมีเกณฑ์สมหวังเป็นรักต่างแดนสุขภาพในช่วงนี้อาจจะต้องระวังความเครียดปัญหาเกี่ยวกับกระดูกพักผ่อนน้อยหักโหมงานหนักมากเกินไป ระบบทางเดินหายใจมีปัญหา วิธีแก้ดวงหรือเสริมดวงคือไปสักการะบูชาเทพเจ้าที่เกี่ยวกับนักรบเช่นเจ้าพ่อกวนอู หรือพระเจ้าตากสินมหาราชบริจาคอุปกรณ์การแพทย์ช่วยเหลือคนป่วยคนพิการซ้ำซ้อนบริจาคน้ำดื่มน้ำปานะ เป็นจิตอาสาชีวิตโคกระบือปล่อยนกปล่อยปลาเดือนพฤษภาคมการงานในช่วงนี้ให้ระวังจะมีปัญหาความเบื่อหน่ายท้อแท้หรือเกิดการผิดพลาดโดยเฉพาะท่านที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารหรือตัวเลขทางการเงินจะมีปัญหาได้ดังนั้นควรระวังอย่างทำอะไรด้วยความประมาทหรือให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวในที่ทำงานหากมีปัญหาอาจจะถูกพักงานหรือถูกหักเงินเดือนได้โดยรวมแล้วการงานยังไม่ราบรื่นมีปัญหาเยอะอุปสรรคมากการเงินในช่วงนี้มีโอกาสที่ดีจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่เจ้านายผลประโยชน์รายได้ต่างๆจะดีขึ้นทำให้การเงินมีโอกาสราบรื่นคล่องตัวและจะมีโชคมีลาภหรือผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูให้ได้รับงานพิเศษเงินชดเชยเงินส่วนการลงทุนก็จะประสบความสำเร็จ ความรักในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเกิดความหงุดหงิดหรือการระเบิดอารมณ์ใส่กันหากมีปัญหา หรือมีความขัดแย้งไม่ควรใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลเพราะจะมีผลทำให้สถาบันครอบครัวเปราะบางความรักอาจจะมีปัญหาหรือเกิดเรื่องวุ่นวายที่ไม่ดีในช่วงนี้อาจจะห่างเหินกัน ไม่ค่อยได้ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันแต่หากเป็นคู่ต่างชาติจะถูกโฉลกสุขภาพในช่วงนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่เจ็บป่วยถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อแต่ให้ระวังความเครียดความวิตกกังวลต่างๆสุขภาพจิตโรคซึมเศร้าสมองความทรงจำแปรปรวนวิธีแก้ดวงหรือเสริมดวงคือบริจาคน้ำดื่มน้ำปานะทำบุญกับแม่ชีหรือนักบวชนักปฏิบัติธรรมถวายผ้าไตรจีวรทำบุญหนังสือสวดมนต์หนังสือธรรมะทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาหรือกองทุนการศึกษาให้แก่เด็กเก้นนักเรียนผู้ยากไร้หรือคนขาดแคลนเดือนมิถุนายนการงานอาจจะมีปัญหาท้อแท้เบื่อหน่ายหรือมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพทำให้ไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและในช่วงนี้อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือเกิดผลเสียต่อตำแหน่งหน้าที่การงานได้ดังนั้นไม่ควรทำทุจริตเพราะจะถูกจับผิดและถูกลงโทษได้ ได้ว่าเป็นช่วงที่วุ่นวายปวดหัวและมีปัญหาหลายเรื่องหลายอย่างที่ต้องแก้ไข การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีคุณมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภหรือได้เงินก้อนโต และจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนทำให้มีผลประโยชน์หรือมีรายได้เพิ่มขึ้นได้เงินพิเศษ ได้รางวัลมีโชคมีลาภเกิดขึ้นการลงทุนก็จะประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ดีได้เงินได้กำไรดีความรักในช่วงนี้มีโอกาสสมหวังได้พบกับสิ่งที่ดีๆได้เงินได้โชคได้ลาภได้ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนหากมีปัญหาจะสามารถปรับความเข้าใจกันได้ หรือจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยให้คุณมีทางออกที่ดีคนโสดมีโอกาสสมหวังโดยจะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือแนะนำหรือจะมีคนคอยสนับสนุนให้ได้พบเจอคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองสูงสุขภาพในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบเลือดหรือปวดหลังปวดกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นต่างๆไม่ดีกรดแก๊สกรดไหลย้อนวิธีแก้ดวงหรือเสริมดวงคือบริจาคอุปกรณ์การเรียนการศึกษาเช่นสมุดดินสอหนังสือปากกาให้แก่เด็กนักเรียนผู้ยากไร้บริจาคโลหิตบริจาคหลอดไฟฟ้าหรือทำบุญเกี่ยวกับค่าน้ำค่าไฟ เดือนกรกฎาคมการงานมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีงานใหม่หรือสิ่งใหม่ๆที่คุณกำลังคิดวางแผนไว้รวมถึงโครงการที่คุณกำลังจะทำจะประสบความสำเร็จดีมีโชคมีลาภเกิดขึ้นมีช่องทางของผลประโยชน์รายได้ที่ดีขึ้นและคุณมีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่ เจ้านายให้ได้รับผลงานที่ดีได้รับรางวัลได้รับเครดิตที่ดีขึ้น การเงินในเดือนนี้อาจจะมีปัญหามีค่าใช้จ่ายสูงคนในบ้านหรือผู้ใหญ่อาจจะเจ็บป่วยและจำเป็นต้องใช้เงินดังนั้นหากคุณใช้เงินเกินตัวก็อาจจะมีปัญหาชักหน้าไม่ถึงหลังหรือขาดสภาพคล่องทางการเงินได้ความรักในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเกิดความไม่เข้าใจกันเนื่องจากอารมณ์ความทิฐิความดื้อรั้นถือดีจะเป็นเหตุทำให้เกิดปัญหาในครอบครัวได้และระวังจะทำผิดศีลผิดธรรมด้วยคนโสดความรักยังไม่ดียังมีปัญหารักคนมีเจ้าของหรือยังไม่สมหวังหากมีความรักในช่วงนี้อาจจะมีแต่เรื่องสิ้นเปลืองหมดเปลืองเก็บเงินไม่อยู่สุขภาพในช่วงนี้ยังคงแข็งแรงดีอยู่หากมีปัญหาจะสามารถรักษาได้ถูกโรคถูกยาถูกหมอหรือไม่ถึงขนาดล้มหมอนนอนเสื่อแต่สิ่งที่ควรระวังคือความเครียดที่เกิดจากภาวะหน้าที่การงานหรือโรคภูมิแพ้การแพ้อากาศกล้ามเนื้อเส้นเอ็นทำงานมากเกินไปวิธีแก้ดวงหรือเสริมดวงคือบริจาคอุปกรณ์การแพทย์เครื่องมือแพทย์ช่วยเหลือคนป่วยคนพิการผู้ยากไร้อนาถาคนพิการซ้ำซ้อนโรงพยาบาลทหารผ่านศึกบริจาคหนังสือธรรมะหนังสือสวดมนต์สร้างพระหล่อพระเดือนสิงหาคมการงานจะประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ดีมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่เจ้านายเพื่อนร่วมงานมีโอกาสก้าวหน้าได้ผลงานที่ดีได้รับสิ่งที่ดีๆเช่นได้ทำงานที่มีความสำคัญหรือจะมีผู้ใหญ่เจ้านายคอยช่วยเหลือผลักดันให้คุณเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้นการเงินในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องหมดเปลืองเก็บเงินไม่อยู่มีภาระรับผิดชอบเกี่ยวกับคนในบ้านในครอบครัวมากหรืออาจจะหมดเปลืองไปเกี่ยวกับการใช้จ่ายของคู่ครองคนรักการตกแต่งซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัย ที่ต้องใช้เงินมากเป็นพิเศษส่วนการลงทุนต่างๆก็ควรต้องระวังเพราะอาจจะเกิดความเสียหายผิดพลาดได้ความรักในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีโอกาสที่จะได้บุตรหลานบริวารสมาชิกใหม่เพิ่มในครอบครัวหรือคุณอาจกำลังมีเกณฑ์ที่จะวางแผนซื้อบ้านหรือซื้อที่ดินใหม่ร่วมกันคนโสดความรักมีโอกาสสมหวังโดยคู่อาจเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนทางไกลต่างชาติหรือเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเป็นรักต่างวัย สุขภาพในช่วงนี้คุณต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับระบบเลือดความดันภาวะน้ำตาลในเลือดสูงหรือไขมันในเลือดมากรวมถึงโรคที่เกี่ยวกับภายในช่องท้องปวดท้องบ่อยๆอวัยวะสืบพันธุ์เช่นมดลูกรังไข่ต่อมลูกหมากอาจมีปัญหาได้วิธีแก้ดวงหรือเสริมดวงคือทำบุญเกี่ยวกับการปล่อยชีวิตสัตว์ให้เป็นทานเช่นไถ่ชีวิตโคกระบือปล่อยปลาปล่อยเต่าปล่อยปลาไหลทำบุญโลงศพบริจาคหนังสือธรรมะหนังสือสวดมนต์เดือนกันยายนการงานยังมีปัญหามีความขัดแย้งหรือมีความไม่เรียบร้อยลงตัวต้องใช้ความเพียรความพยายามความอดทนให้มากแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ดีและให้ระวังจะมีคนคิดร้ายคอยเลื่อยขาเก้าอี้หรืออาจถูกแย่งงานขโมยผลงานการเงินอาจจะมีปัญหามีภาระมีความรับผิดชอบที่จะต้องใช้จ่ายมากบุตรหลานบริวารหรือคนในบ้านในครอบครัว จะมีเรื่องจำเป็นต้องใช้จ่ายสูงและในช่วงนี้ควรระวังอย่าไปเซ็นสัญญาหรือค้ำประกันให้ใครเพราะจะถูกหลอกถูกโกงได้ความรักควรระวังเรื่องสุขภาพให้ดีหากตัวเองไม่เจ็บป่วยคู่ครองคนรักก็อาจจะเจ็บป่วยได้ หรืออาจมีปัญหาปากเสียงกันไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นคนโสดความรักยังไม่สมหวังรักคนมีเจ้าของหรืออาจมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินคดีความได้ สุขภาพในช่วงนี้ต้องระวังอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยอุบัติเหตุเลือดตกยางออก หรืออาจมีปัญหาเกี่ยวกับพ่อแม่ญาติพี่น้องผู้ใหญ่ในตระกูลเจ็บป่วย วิธีแก้ดวงหรือเสริมดวงคือบริจาคอุปกรณ์การแพทย์เครื่องมือแพทย์เช่นแขนเทียมขาเทียมเครื่องช่วยเดินต่างๆและทำบุญด้วยการบริจาคน้ำดื่มน้ำปานะถวายผ้าไตรจีวร เดือนตุลาคมการงานมีโอกาสก้าวหน้าและมีการพัฒนาไปในทางที่ดีแต่คุณอาจจะมีอารมณ์เบื่อหน่ายท้อแท้ คิดอยากจะออกจากงานหากคุณผ่านพ้นภาวะความกดดันทางด้านจิตใจไปได้หน้าที่การงานของคุณก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีและมีเกณฑ์สำเร็จมีคนช่วยเหลือพยายามหาเวลาว่างไปพักผ่อนเพื่อทำให้จิตใจเบิกบานขึ้นการเงินในช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภจากเพศตรงข้ามหรือผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนช่วยชี้ช่องทางของผลประโยชน์หรือรายได้เข้ามาให้เพิ่มเติมมากขึ้นการลงทุนก็จะประสบความสำเร็จดีโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับทองคำหรือน้ำมันความรักคุณมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภจากเพศตรงข้ามหรือผู้ใหญ่ในช่วงนี้ความรักของคุณอยู่ในเกณฑ์ราบรื่นหากมีปัญหาจะมีผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างช่วยเชียร์ช่วยให้คุณสามารถปรับความเข้าใจกันได้คนโสดความรักมีโอกาสสมหวังได้คู่ครองที่เป็นคนขยันขันแข็งเอาการเอางานช่างพูดช่างเจรจา สุขภาพในช่วงนี้ยังคงแข็งแรงดีอยู่ส่วนใหญ่อาจจะมีปัญหาที่เกิดจากการทำงานหนักมากเกินไปพักผ่อนน้อยหรือเกี่ยวกับท้องลำไส้การขับถ่ายไม่ดีมีปัญหาปวดท้องบ่อยวิธีแก้ดวงหรือเสริมดวงคือไปสักการะบูชาหลวงปู่ทวดสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีพระแก้วมรกตหรือศาลหลักเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคลบริจาคโลหิตทำบุญค่าน้ำค่าไฟไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่าตายในวันนั้นเช่นปล่อยปลาหน้าเขียง เดือนพฤศจิกายนการงานมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีผลงานดีโดดเด่นผู้ใหญ่ให้การส่งเสริมหรือผลักดันให้คุณเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานและจะได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ๆหรือมีโอกาสได้ไปศึกษางานไปดูงานทางไกลการเงินได้โชคลาภจากทางไกลโดยจะมีเพื่อนฝูงช่วยแนะนำผลประโยชน์รายได้ใหม่ๆเข้ามาให้ โดยรวมแล้วการเงินมีความคล่องตัวมากขึ้นการลงทุนต่างๆก็จะประสบความสำเร็จที่ดีได้กำไรดี ความรักระวังจะมีปัญหาหรือมีเรื่องให้หงุดหงิดร้อนใจระเบิดอารมณ์ใส่กันแต่จะยังไม่ถึงขนาดต้องแยกทางกันคนโสดคนรักเก่ามีโอกาสจะกลับมาหรืออาจได้พบเจอคนที่ดีที่ถูกใจ เป็นคนช่างพูดช่างเจรจาเอาใจเก่งและมีโอกาสสมหวังสูงสุขภาพในช่วงนี้ต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเพราะมีโอกาสเจ็บป่วยถึงขนาดเข้าโรงพยาบาลหรือผ่าตัดเลือดตกยางออกได้หรือให้ระวังภูมิแพ้แพ้อากาศป่วยเป็นหวัดไม่สบาย วิธีแก้ดวงหรือเสริมดวงคือทำบุญกับคนป่วยคนพิการหรือบริจาคอุปกรณ์การเรียนการศึกษาให้แก่เด็กผู้ยากไร้เช่นสมุดดินสอปากกาเสื้อผ้าเป็นต้นเดือนธันวาคมการงานช่วงนี้อาจมีปัญหาเข้ามารบกวนใจต้องแบกรับภาระหน้าที่การงานที่มากขึ้นควรระวังปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องชู้สาวหรือปัญหาเก่าๆที่จะกลับมาสร้างปัญหาให้ดังนั้นทำงานต้องให้ระมัดระวังสุขุมรอบคอบและอย่าประมาทการเงินมีโอกาสที่จะได้ผลงานดีมีรายได้ดีการลงทุนต่างๆก็จะประสบความสำเร็จในทางที่ดี และมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากเด็กๆหากมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือทำให้คุณผ่านไปอย่างราบรื่นขึ้นความรักอาจมีปัญหาเกิดความขัดแย้งหรือมีเรื่องเครียดกดดันเป็นช่วงที่ควรจะหามุมสงบให้แก่ตัวเองคนโสดระวังมีปัญหารักคนมีเจ้าของหรือเกิดเรื่องชู้สาวขึ้นช่วงนี้ไม่ควรไว้ใจใครง่ายๆสุขภาพมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยจากโรคเครียดโรคซึมเศร้าหรือปัญหาเก่าๆจะนำความทุกข์กายทุกข์ใจมาให้ดังนั้นไม่ควรคิดมากควรปล่อยวางพาตัวเองไปดูหนังฟังเพลงหรือไปเที่ยวแม่น้ำเที่ยวชายทะเลวิธีแก้ดวงหรือเสริมดวงคือทำบุญเกี่ยวกับหนังสือธรรมะหนังสือสวดมนต์เป็นเจ้าภาพบวชพระบวชเณร บริจาคหลอดไฟแสงสว่างเติมน้ำมันตะเกียงปล่อยชีวิตสัตว์ให้เป็นทานเช่นปล่อยโคกระบือปล่อยเต่าปล่อยปลาไหลปลาดุก